สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วจ้า คือเรื่องของเรื่องนะ ผมเนี่ยกำลังนั่งไถฟีดข่าวลิซ่าเล่น ๆ อยู่เลยครับ อ้าว ช่วงนี้บอกเลยว่า หลังจากน้องลิซ่ากลับเกาหลี แฟนคลับก็มีโมเมนต์ให้ตามแทบทุกวันเลยนะครับ เหมือนเปิดดูซีรีส์รายวันเลย ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่Frieze Seoul 2025 ที่อินชอน ซึ่งเป็นงานศิลปะระดับโลก แล้วคือลิซ่าไม่ได้ไปเดินเล่นเฉยๆนะทุกคน อยู่ดีๆ เธอก็ดัน ก็มีเฟรมรูปคู่กับทอมแซก โอ้โห บอกเลยครับ ท่านนี้คือศิลปินตัวท็อปของอเมริกาเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมด พี่ทอมแกเขาไม่ได้แค่ถ่ายรูปคู่กับลิซ่าเฉยๆนะ เขาดันเอารูปนั้นไปลง IG Story ด้วย งานนี้แฟนๆ กรี๊ดกันลั่นสนั่นไทม์ไลน์กันเลย หรือจะเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆ เห็นแล้วแบบ โอ้โห ต้องขยายรูปซูมกันแบบชัดๆ นั่นก็คือลิซ่าอยู่ในเฟรมเดียวกับมาร์กกองครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพี่มาร์คคนนี้เนี่ย เขาคือดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์มาร์กกอง และคือคนที่เคยออกแบบชุดสุดปังให้ลิซ่าใส่เดินงานออสการ์มาแล้วนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยพอมีเฟรมคู่กันแบบนี้ บอกเลยว่าแฟนๆ แทบจะไม่ได้นอนกันเลยนะครับ เพราะทันทีที่ภาพออกมา ทุกคนก็เริ่มคอมเมนต์กันใหญ่เลยว่า เอ๊ะ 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 หรือว่าลิซ่ากำลังจะมีพรมแดงใหม่อีกแล้ว ต่อมาถ้าไม่พูดถึงคงไม่ได้กับงานนิทรรศการของศิลปินชื่อดังทาคาชิมูราคามิ ที่โซลเกาหลีใต้ครับผม โอ้โห งานนี้นี่แบบสื่ออินเตอร์ลงข่าวกันเยอะมาก คือ งานนี้ก็ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะขนศิลปิน คนดังไฮโซไฮซอเซลงเซเลบมาเพียบ แต่เชื่อไหมครับว่า พอลิซ่าเดินเข้างานมาเท่านั้นแหละ กลายเป็นว่าคนทั้งงานนี่ลืมมองภาพศิลปะกันไปเลย แล้วถามผมว่าทำไมงานนี้ถึงกลายเป็นไวรัล นั่นก็เพราะว่าลุคของลิซ่าในวันนั้นนี่แหละครับทุกคน คือแบบเธอมาในสไตล์ชิลๆสบายๆ เหมือนเดินเล่นเฉยๆ แต่ปัญหาคือออร่ามันทำงานแรงมาก แรงจนคนรอบๆ ต้องหยุดมองกันเป็นแถว ในขณะที่อีกหนึ่งข่าวที่ผมบอกเลยว่า แฟนๆ ตื่นเต้นกันไม่แพ้โมเมนต์ไหนแน่ๆ ก็คือการกลับมาเจอกันของ2ซูเปอร์สตาร์ระดับโลก อย่างพ่อหนุ่มวีจาก BTS และลิซ่าของเรานี่เอง ทั้งคู่โผล่มาที่งานหรูหราสุดๆ อย่าง Paradise Art Night Frieze Seoul 2025 บอกเลยว่างานนี้คือโคตรรวมดาวบนฟ้าเดียวกันจริง ๆ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นสุดๆ ไม่ใช่แค่ศิลปะหรือแฟชั่นในงานนะ แต่ดันกลายเป็นโมเมนต์ที่วีและลิซ่าอยู่ในเฟรมเดียวกันครับผม โอ้โห บอกเลยว่าแฟนๆ นี่คือไม่ได้นอนทั้งคืนครับ บางคนซูมภาพจนแทบทะลุ บางคนก็ตั้งทฤษฎีกันใหญ่เลยว่า นี่มันคือการกลับมาของโมเมนต์ตำนาน หรือว่ายังไง บางคนในเน็ตถึงกับถามขำๆเลยว่า นี่มันงานศิลปะ หรือว่าโมเมนต์ในฝันของแฟนคลับกันแน่เนี่ย แล้วถ้าถามว่า เอ๊ะทำไมภาพนี้ถึงได้ฮือฮาขนาดนั้น ผมจะอธิบายให้ฟังแบบสั้นๆ ครับว่า การที่เราได้เห็นสมาชิก BTS และ BLACKPINK มาปรากฏตัวอยู่ในเฟรมเดียวกันเนี่ย คือโมเมนต์ที่หายากสุดๆ แบบ rare item ระดับตำนานเลยแหละ อารมณ์มันเหมือนกับว่าอยู่ดีๆ วันหนึ่งเราเปิดการ์ดสุ่ม แล้วเจอการ์ดทองเข้าอะ แฟนๆ ก็เลยตื่นเต้นกันใหญ่สิครับงานนี้ แล้วที่พีคกว่านั้นคือพอซูมเข้าไปในรูปนะครับ บอกเลยว่าแทบจะสิงอยู่ในจอกันแล้ว นอกจากลิซ่าแล้ววี ยังมีพ่อหนุ่ม RM อยู่ในเฟรมอีกด้วย โอ้โห คือดูแล้วมันอบอุ่นแบบเพื่อนเจอเพื่อนจริงๆ ขณะที่ว่าสื่อต่างชาติถึงกับเขียนชื่นชมว่าการปรากฏตัวครั้งนี้ของทั้งคู่วีและลิซ่า มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องแฟชั่นหรือไวรัลชั่วคราวเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่จริงใจ และการเชื่อมโยงกันในวงการบันเทิงเกาหลีใต้อีกด้วย ทีนี้ครับ ระหว่างที่ผมนั่งดูข่าวลิซ่าไปเรื่อยๆ ก็ไม่ลืมแอบส่องคอมเมนต์แฟนๆด้วย แล้วก็ไปเจออีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆพูดถึงกันเยอะมาก ก็คือลิซ่าโพสต์รูปไปเที่ยวทะเลที่เกาะอิบิซาประเทศสเปนนั่นเองครับ ทริปนี้เธอไปกับทีมงาน แล้วก็ยังมีดีเจอนิมามาด้วยนะ ภาพที่ลิซ่าโพสต์ลงอินสตาแกรมก็คือ โหมดชิลๆ สนุกสนุก feel พักผ่อนแบบเต็มพลัง บางคอมเมนต์ก็เขียนว่า โอ้โห เห็นแล้วต้องสนุกมากแน่ๆ บางคนก็แซวว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ทริปนี้มีพี่เฟสไปด้วยหรือเปล่านะ คือแฟนๆ ก็แซวแบบโน่นนี่นั่น พอหลังจากทริปอีบิซ่าแล้ว ลิซ่าก็ลงภาพเที่ยวทะเลอีกครั้งครับทุกคน คราวนี้คือที่กาปรี ประเทศอิตาลี บอกเลยว่าภาพเซตนี้คือสวยมาก น้องมาในลุคใส่ชุดแดงชิลๆริมชายหาด แบบชุดสบายๆ แต่พอเป็นลิซ่าใส่แล้ว โอ้โห กลายเป็นลุคแพงเวอร์ แฟนๆ เห็นแล้วก็พูดตรงกันว่า นี่แหละบรรยากาศ holiday ของจริง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ภาพสวยๆ ที่โพสต์ไปไม่นาน ก็ทำโซเชียลก็แตกอีกแล้วจ้า เพราะมีชาวเน็ตบางคนบอกว่า อุ๊ย อุ๊ย ชุดนี้เป็นชุดที่มีคนเห็นลิซ่าไปโผล่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่กาปรี แล้วคนถ่ายคลิปมา เขายืนยันว่าเห็นพี่เฟรดไปด้วย แฟนๆ ก็เลยลุ้นกันว่า หรือว่านี่คือทริปพักผ่อนของคู่นี้จริง ๆ แต่แน่นอนครับ ชาวเน็ตอีกฝั่งก็ไม่ยอมง่ายๆ รีบสไลด์หน้าเข้ามาตอบว่า หยุดมโนค่ะ sis นี่มันทริปทีมงานชัดๆ ถ้าไปกับเฟรดจริงต้องมีรูปคู่แล้วสิ ลิซ่ายังไม่เคยพูดสักคำเลยว่าคบใครอยู่ โอ้โห ผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมนี่แบบอีหยังวะ เอิม ศิลปินคนดัง เวลาคบกับใครคงไม่ต้องมาตั้งโต๊ะบอกมั้ง คือเอาจริงๆ แค่เห็นลิซ่า happy มีรอยยิ้ม มีเวลาพักผ่อน เราก็น่าจะดีใจไปกับน้องได้แล้วปะโอเค ทีนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะเล่าต่อ เหมือนเดิมจ้าคำเตือน เนื้อหาที่ผมจะพูดถึงหลังจากนี้ เป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปินเกือบ100%และใครที่ไม่ชอบฟังเรื่องส่วนตัว และชอบฟังแต่ข่าวที่เกี่ยวกับงานของลิซ่าเท่านั้น ผมขอให้กดปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ แต่ถ้าใครอยากฟังต่อ เรามาฟังเรื่องนี้กันต่อครับ คือเอาจริง ๆ ความรู้สึกของผมนะ ตั้งแต่เห็นคลิปแล้ว ผมก็คิดอยู่แล้วแหละครับว่า เออ นี่ลิซ่าต้องไปพักผ่อนกับพี่เฟรดแน่ ๆ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ทำข่าวต่อ เพราะหลายช่องก็ทำไปแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย พอผมอ่านความคิดเห็นแฟน ๆ ในโซเชียลบางคน บอกเลยว่าบางคนก็ยังไม่เชื่อ เอาสิ มีคนกลุ่มหนึ่งนี่ถึงกับสไลด์หน้ามาบอกว่า อย่าเอาลิซ่าไปยุ่งกับคนคนนี้นะ ก็คือคุณ FREDERIC นั่นแหละ อารมณ์มันก็แบบ คนบางกลุ่มได้ยินชื่อพี่เฟรสทีไรก็หงุดหงิดใจ ผมเองก็นึกในใจว่า นี่ FREDERIC จ้า ไม่ใช่ลอร์ดโวเดอมอร์ที่ใครก็ห้ามพูดถึง โอเค ทีนี้เนี่ย พอลิซ่าลงภาพเองใน IG ของเธอด้วยตัวเอง ผมก็คิดในใจเลยว่า เออ นี่แหละ น่าจะเป็นสิ่งยืนยันว่า เธอไปพักผ่อนกับคนพิเศษของใจจริง ๆ และคนที่เห็นเธอกับพี่เฟสก็ไม่ได้ตาฝาด แต่เชื่อไหมครับว่าโซเชียลเดือดกว่าเดิมอีกจ้า ยังมีคนบางกลุ่มไม่เชื่ออีกนะ บางคนรีบสไลด์หน้าเข้ามาบอกว่า ภาพเซตนี้คือไปเที่ยวทะเลกับพี่อลิสผู้จัดการส่วนตัวและทีมงานต่างหาก ลิซ่าไม่ได้ไปกับผู้ชายคนนั้น กรุณาอย่าโยงมั่ว ผมอ่านแล้วผมนี่แบบ อย่างวะ รอบสอง คือตั้งสติหน่อยสาว ภาพไปกับทีมงานมันอยู่ทะเลสเปน แต่ภาพชุดแดงน่ะ อยู่กาปรีประเทศอิตาลีนะเว้ยเฮ้ย คนละประเทศเลยเว้ย บางคนถึงกับบอกว่า นี่เป็นเวลาส่วนตัวของศิลปิน ไม่ควรมีใครแอบถ่ายมาแบบนี้ ต้องเข้าใจนะครับว่าลิซ่ากับพี่เฟสเขาดังระดับโลก เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปไหนมีคนรู้จักก็เป็นเรื่องปกติ ทีนี้บางคนถึงกับด่าช่องที่ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ ว่าทำไมชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของศิลปินกันจัง ชอบเอาข่าวลิซ่ามาหากินนู่นนี่นั่น ผมจะบอกแบบนี้ครับ ว่าเรื่องความรักของศิลปินระดับโลก ใครจะไม่สนใจบ้างล่ะครับ โดยเฉพาะลิซ่าเนี่ย ขนาดเรื่องแมวของเธอ ชื่ออะไร อ้วนแค่ไหน น้องเป็นแมวจริงหรือแมวน้ำแฟนๆก็ยังสนใจ แล้วเรื่องความรักของลิซ่าจะไม่ให้คนทั่วโลกสนใจ เป็นไปไม่ได้จ้า ทีนี้ลองดูคู่ของ Taylor Swift กับ Travis Kelce เขาก็ดังระดับโลกทั้งคู่เหมือนกัน เวลาไปเที่ยวหรือไปทานข้าว ก็มีคนถ่ายรูปถ่ายคลิปแชร์ลงโซเชียลกันปกติ แฟนๆ ก็ชื่นชมความหวานความน่ารักกันไป ไม่มีดราม่าอะไร แต่กลับกันถ้าเป็นลิซ่ากับพี่เฟรดนี่แบบ โอ้โห มีดราม่าทุกครั้งจริงๆ เวลาใครถ่ายรูปหรือเจอทั้งคู่แบบบังเอิญ และเอามาลงโซเชียล จะต้องมีดราม่าทันที ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ในเมื่อภาพก็ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับ บางคนยังพยายามจะบอกว่าเป็นภาพตัดต่ออีก แต่เชื่อไหมครับว่า ถ้าเวลามีคนถ่ายรูปลิซ่าตามสถานที่ต่างๆ ที่ไม่ได้ไปกับคุณเฟรดแล้วก็เป็นเวลาส่วนตัวของลิซ่าเหมือนกัน พอมีคนมาลงโซเชียล ก็ไอ้หน้าเดิมๆนั่นแหละ ที่สไลด์หน้ามาพูดว่า อย่าละเมิดเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปิน โอ้โห ผมก็เห็นว่าเข้ามาหวีดภาพลิซ่ากันฉ่ำเหมือนกัน ความเป็นส่วนตัวของศิลปินสำหรับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย มันเอามาใช้แค่ตอนที่ลิซ่ามีโมเมนต์กับพี่เฟรดหรือเปล่า แถมพอไม่มีโมเมนต์หวานของลิซ่าและพี่เฟรดก็มีพวกอินเตอร์ ชอบเมาส์ว่าเลิกกันแล้วนะ แต่พอมีโมเมนต์ว่าทั้งคู่ยังหวานกันดี ดันมาบอกอีกว่าไม่ได้คบหาดูใจกัน แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าใครสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าภาพเซตที่ลิซ่าลงเอง ตากล้องที่เป็นคนถ่ายภาพให้ เขาทิ้ง signature ไว้ด้วยครับ การถ่ายภาพสไตล์นี้ ผมว่าทั้งโลกนี้มีอยู่คนเดียว ภาพแบบเบลอๆเอียงๆ เป็นเขาแน่ๆ100%โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ เช่นเดิมจ้า ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ไม่ต้องกด จะได้ไม่ต้องเข้ามาฟัง <laughs> ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณจากใจจริง ๆ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ